ครับ ก็ หลังจากที่เราได้ตัดเส้นวงกบ นะครับหน้าต่าง จนครบทั้ง4ด้านแล้วนะครับก็ด้านบนด้านล่างนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับเราตัด ตามที่ขนาดที่เราเขียนไว้แล้วก็ไปตัด45องศานะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการ ประกอบวงกบเข้าด้วยกันนะครับ โดย เราจะ ใช้ ฉากอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งเป็นฉากขนาด1นิ้วนะครับ เราจะตัดให้ได้ความยาว3เซนนะครับ3เซนติเมตรนะครับจำนวน4ชิ้นนะครับ4ชิ้นนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับเราก็จะเอาฉากเข้าไปยึดด้านนอกนะครับด้านนอกก็หมายถึง ด้านที่เราจะไปประกบกับวงกบไม้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะยึดด้วย ลูกรีเวทเบอร์44นะครับ ซึ่ง ความรู้ในเรื่องของลูกรีเวทก็คงจะ ไปดูในเรื่องของขนาดของรีเวทอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการก็จะเหมือนตัวอย่างนี้นะครับก็จะมีฉากแล้วก็ยึดด้วยรีเวทนะครับ ผมก็จะสร้าง เป็นลักษณะของจิกไม้ในการที่จะประกอบนะครับเพื่อ ให้การประกอบชิ้นงานง่ายขึ้นนะครับก็จะออกแบบ นะครับ อันนี้ไม่ได้จำกัดว่าใครจะออกแบบยังไงอาจจะไม่ยึดกับโต๊ะหรือจะวางเป็นท่อนเดียวก็ได้แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ช่างที่จะประยุกต์ใช้นะครับ โดยที่จะเริ่มจากการ วางฉากนะครับ เอาฉาก ข้อต่อนะครับหรือฉากอลูมิเนียมนะครับ เอามาวางด้านนี้ก่อนนะครับด้านหลังก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะใช้สว่านนะครับใช้สว่านนะครับสว่านไฟฟ้า ใช้ดอกสว่านขนาด1หุนนะครับดอกสว่านขนาด1หุนนะครับเราก็จะเจาะ นะครับ จะสังเกตว่าผมจะเจาะ เอาฉากไว้ด้านหลังแล้วก็เจาะจากด้านหลังมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมจะใช้ดอกลูกริเวตเนี่ยนะครับยิงจากด้านหน้าเข้าไปนะครับด้านในเข้าไปนะฮะ อันนี้นะครับ เพื่อให้ เกิดความสวยงามนะครับ ก็จะยึดนะครับ เสร็จแล้ว ตัวต่อไปผมก็ยิงจากด้านนี้ไปเลยนะครับ ก็ ดูครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับเราจะยึดแบบนี้ที่ด้าน ยาวหรือด้านสั้นก็ได้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับหัวท้ายนะครับเราจะยึดทั้งหัวท้ายแบบนี้ ยิงริเวต2อันนะครับ2จุดนะครับต่อชิ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราจะยึดประกบกัน2ด้านนะครับแล้วก็ ทำเป็นรูปตัว L นะครับ เอาอีกด้านหนึ่งเข้ามานะครับ เราจะประกอบให้เป็นรูปตัว L นะครับ อีกด้านหนึ่ง เอาด้านข้าง ลงไปล็อกไว้นะครับ เสร็จแล้วต้องจัดให้ กรอบวงกบเนี่ยให้มันแมทกันพอดีนะครับให้มันไปชนกันพอดีนะครับเสร็จแล้วเราก็จะ ยึดด้วย เจาะด้วยสว่าน ในขณะที่เราจะเจาะ ใน ตอนนี้เราจะต้องการให้มัน ยึดกันแนบสนิทมากขึ้นเราต้องเอียงดอกสว่านเข้าไปหามุมนิดนึงนะครับ เอียงเข้าไปนะครับ เอียงเข้าไป เสร็จแล้วเราก็จะ ยึดด้วยรีเวทนะครับ ในช่วงที่เรายึดเราก็จะดันรีเวทขึ้นไปนะครับเพื่อให้ มันแนบสนิทมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะยึด ด้วยรีเวท2ดอกเหมือนกันนะครับ ก็จะ เป็นการยึด เป็นตัว L นะครับ ตัดจอดนะครับ